สวัสดีครับนักเรียนมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับห้องเรียนวิทยาศาสตร์ของสสวทนะครับผมครูรามติวารีครับ
และครูจำเริญตาปริญญาธรมาศค่ะ
เรามาพบกันใน พฤติกรรมสุดท้ายของคลื่นก็คือพฤติกรรมการเลี้ยวเบนของคลื่นนะครับเรามาดูว่าในพฤติกรรมของการเลี้ยวเบนของคลื่นนี้เรามีเรื่องราวอะไรที่เราควรสนใจนะครับก็มาดูกิจกรรม เก้าจุดห้า ครับเนื่องจากว่าเราต้องเรียนรู้ผ่านกิจกรรมหรือการทดลองนะครับ จุดประสงค์ก็คือสังเกตและอธิบายสมบัติการเลี้ยวเบนของคลื่นนะครับสมบัติการเลี้ยวเบนของคลื่น วัสดุอุปกรณ์ก็ชุดเดิมนะครับก็คือชุดถัดคลื่นนะครับ เราก็มี ทำการทดลองโดยการใส่ น้ำนะครับแล้วก็ผลิตคลื่นหน้าตรง นะครับ สิ่งสำคัญก็คือจะต้องมีแผ่นกั้นนะฮะแผ่นกั้น ตอนที่ใช้แผ่นกั้นแผ่นเดียวนั้นคือต้องการดูว่าลักษณะของการเลี้ยวเบนผ่านด้านหลังของแผ่นกั้นเนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วค่อยเอาแผ่นกั้นสองแผ่นมาทำเป็นช่องเปิดนะครับแล้วปรับความกว้างนะครับปรับความกว้างของช่องเปิดนี้ให้กว้างมากขึ้นแล้วก็หรือน้อยลงและดูว่า พฤติกรรมของการเลี้ยวเบนของคลื่นเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับนะ เดี๋ยวเราไปดูจาก วี ที อาร์ นะครับว่าจากการที่เราทดลอง นะฮะปรากฏการเลี้ยวเบนของคลื่นน้ำลักษณะของคลื่นน้ำที่ปรากฏจาก วี ที อาร์ เป็นยังไงครับ เรามาดูภาพของการเลี้ยวเบนของตัวคลื่นนะหน้าคลื่นตรงนะครับจากถาดคลื่นเมื่อกี้นะครับว่าลักษณะของการเลี้ยวเบนเป็นยังไง ตอนที่เราใช้แผ่นกั้นคลื่นนะฮะชิ้นเดียวนะครับมาวางกั้น ลักษณะของหน้าคลื่นที่เคลื่อนที่เข้าไปนะครับลักษณะของหน้าคลื่นที่เคลื่อนที่เข้าไปนี่หน้าคลื่นตรงนะครับนะฮะก็ยังคงเหมือนเดิมคือมีแถบสว่างกับแถบมืดนะฮะที่เราพูดกันไปตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วนะครับว่าเกิดได้ยังไงนะครับ ไม่แปลกที่คลื่นนี้จะปรากฏในบริเวณนี้นะฮะหน้าตาก็คือเหมือนเดิมเป็นหน้าคลื่นตรง แต่ที่เป็นมหัศจรรย์ก็คือมันมีคลื่นปรากฏหลังสิ่งกีดขวางด้วยนะครับซึ่งอันนี้ถ้าเป็นลูกบอลสมมติเราลูกบอลขว้างครับขว้างมาอย่างนี้ ก็จะชนกับสิ่งกีดขวางแล้วก็สะท้อนกลับนะฮะ นะแต่ถ้าอยู่ทางด้านที่ไม่มีสิ่งกีดขวางมันก็เคลื่อนที่ไปได้ลูกบอลนี้เป็นอนุภาคนะครับที่เอามาเปรียบเทียบ แต่คลื่นเนี่ย มันปรากฏหลังสิ่งกีดขวางได้นะครับอันนี้คือสมบัติของคลื่นที่เราเรียกว่าการเลี้ยวเบนคำถามคือเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ ตอนต่อมาก็คือเราใช้แผ่นกั้นสองแผ่น แผ่นกั้นสองแผ่นนี้ก็คือ จะวางห่างกันก็คือตามที่นักเรียนเห็นก็คือนี่ขอบของตัวแผ่นกั้นสองแผ่น แล้วก็ให้หน้าคลื่นตรงเนี่ยเคลื่อนที่เข้าไปนะครับ ก็ไม่แปลกเช่นกันที่ตรงนี้คลื่นจะเคลื่อนที่เข้าไปก็ยังคงมีหน้าคลื่นเป็น เส้นตรงรังสีคลื่นก็คือเส้นสีแดงสามเส้นนี้นะก็เคลื่อนที่ไป แต่ที่แปลกก็คือตรงบริเวณนี้ครับ กับบริเวณนี้นะฮะ สองบริเวณนี้มีคลื่นปรากฏหลังสิ่งกีดขวาง ตั้งแต่รูปนี้มารูปนี้มารูปนี้ สิ่งที่เห็นก็คือหน้าคลื่นเป็นโค้ง เป็นส่วนของวงกลมนะครับเป็นส่วนของวงกลม ซึ่งอันนี้ เป็นส่วนที่เป็นสมบัติที่สี่ของคลื่นก็คือการเลี้ยวเบนของคลื่นนะครับ เราอธิบายยังไง นะครับการอธิบายก็คือว่า ต้องกลับไปที่หลักการของฮอยเกน นะครับฮอยเกนบอกว่าเวลา หน้าคลื่นมันเคลื่อนที่ไปนะครับ ทุกๆจุดบนหน้าคลื่นนะครับทุกๆจุดบนหน้าคลื่นมันประพฤติตัวเป็นแหล่งกำเนิดคลื่นที่เป็นจุดแล้วก็ ผลิตคลื่นวงกลมออกมา ผลิตคลื่นวงกลมออกมา ด้วยความถี่เท่ากับความถี่ของคลื่นเดิม นะครับ จุดเหล่านี้มันอยู่ชิดกันมากมันก็เรียงกันเป็นหน้าคลื่นตรงมันก็ทำให้ขยับไปได้ แต่สำหรับ จุดที่เป็นขอบเนี่ยครับ จุดที่เป็นขอบของสิ่งกีดขวางที่เป็นจุดเล็กๆเนี่ย มัน ไม่มีตัวต่อแล้วก็คือมันกั้นมันถูกกั้นตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นเข้าไปนะครับมันถูกกั้นนะครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้มันเป็นจุดสุดท้ายที่เป็นแหล่งกำเนิดคลื่นที่เป็นจุด มันก็เลยผลิตคลื่นวงกลมออกมา ผลิตคลื่นวงกลมออกมา และเมื่อมาต่อกับหน้าคลื่นตรงที่เคลื่อนที่เข้าไปโดยตรง มันก็เลยมีหน้าคลื่นออกมาลักษณะนี้คือตรงแล้วไปบวกเข้ากับตัวโค้งของส่วนของวงกลมนะครับนี่ พอมามีสิ่งกีดขวางสองอันนะครับมาวางขวางกั้นก็มีขอบสองขอบ มันก็ทำหน้าที่เหมือนกับเป็น เอส หนึ่ง เอส สอง นะครับเป็นจุดสุดท้ายเป็นแรงกำเนิดคลื่นที่เป็นจุด ก็ผลิตคลื่นวงกลมออกมาตรงนี้ก็คือเป็นวงกลมส่วนนะฮะส่วนของวงกลมอันนี้ก็ส่วนของวงกลมมาต่อกับเส้นตรงนะครับที่ทะลุผ่านโดยตรง ก็เลยมีหน้าคลื่นแบบนี้ปรากฏ เพราะฉะนั้นตัวเอกของเรื่องนี้คือหลักการของฮอยเกนก็คือทุกๆจุดบนหน้าคลื่นจะทำหน้าที่เป็นแหล่งกำเนิดคลื่นชนิดเป็นจุดนะครับ ถ้าเราปรับให้ความกว้างของระยะห่างอันนี้นะฮะคือ ดี นะครับ แคบลง และลองเทียบเคียงกับตัวความยาวคลื่นนะครับ จากที่เราดูในวิทยาไปก็คือจะเห็นเหมือนกันว่าตอนที่ความกว้างมากๆไอ้ส่วนของหน้าคลื่นที่เป็นหน้าคลื่นตรงเนี่ย มันจะเห็นชัด แล้วก็มีขอบเป็นวงๆนะครับขอบเป็นวงๆนะ แต่ถ้าเราปรับให้ช่องกว้างเนี้ยซึ่งเราเรียกเมื่อกี้ว่า ดี เนี่ย มีค่าน้อยลงนะครับ น้อยกว่าแลมด้า ไอ้ส่วนที่มันเคยปรากฏให้เห็นว่ามันเคยเป็นหน้าคลื่นตรงเพื่อสะท้อนว่าเดิมเนี่ยมันเคยเป็นหน้าคลื่นอะไรมาก่อนก่อนที่จะผ่านช่องนี้ก็คือเราบอกได้ว่าเดิมทีเป็นหน้าคลื่นตรงมาก่อน แต่พอมาเป็นรูปทางซ้ายเนี่ยครับก็คือ ดี น้อยกว่าแลมด้า เราเห็นคลื่นเกือบจะเป็นวงกลม ก็คือขอบสองขอบมารวมกับตัวคลื่นที่ปรากฏจากช่องเปิดเนี่ยฮะมันจำเป็นส่วนของวงกลม นะก็เกือบเกือบจะเป็นครึ่งวงกลมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าให้เราเดา predict ว่ามองคลื่นเฉพาะด้านนี้ครับแล้วบอกว่าคลื่นเดิมมีหน้าตาเป็นอะไรมาก่อนก็คืออาจจะยากนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ ดีมากกว่า ดีมากกว่าแลมด้ามากๆนะอันนี้ชัดใครก็เดาออกว่าหน้าคลื่นเดิมต้องเป็น เส้นตรงมาก่อนนะครับ และเนื่องจากจุดเหล่านี้ครับทุกๆจุดบนหน้าคลื่น มันประพฤติตัวเป็น แหล่งกำเนิดคลื่นที่เป็นจุด แผ่คลื่นออกมา ก็มีการพบปะกันมีการรวมกันของคลื่น เพราะฉะนั้นมันก็จะมีแนวการแทรกสอดเกิดขึ้นได้ทั้งบับและปฏิบับนะครับซึ่งถ้านักเรียนเรียนฟิสิกส์ต่อไปในระดับสูงขึ้นนะครับเราจะมีสมการความสัมพันธ์ของการเกิดนะครับแนวของการหักล้างกันนะฮะว่าเป็นอย่างไร ที่สำคัญที่สุดเราต้องเช็คความเข้าใจโดยการใช้โจทย์ฝึกทักษะนะครับเดี๋ยวคุณครูจำเริญตาจะมีอะไรมาฝากพวกเราครับ
ค่ะครูก็มีคำถามตรวจสอบความเข้าใจนะคะมาฝากหนึ่งข้อนะคะ ค่ะงั้นเดี๋ยวขอโจทย์ ตรวจสอบความเข้าใจสำหรับหัวข้อ เก้าจุดสี่ นี้เลยค่ะ ให้พิจารณาคลื่นดลนะคะในเส้นเชือกที่ต่อกันสองเส้นในรูปก็คือมีเชือกเส้นที่หนึ่งกับเชือกเส้นที่สองนะคะแล้วเปรียบเทียบอัตราเร็วของคลื่นตกกระทบคลื่นสะท้อนและคลื่นหักเหว่าเท่ากันหรือไม่ถ้าไม่เท่ากันให้เรียงลำดับอัตราเร็วของคลื่นจากมากไปน้อย นะคะคราวนี้นักเรียนลองเอ่อ คิดคำตอบด้วยตัวเองก่อนนะคะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกคิดเองก่อนนะครับ
ค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูแนวคำตอบกันนะคะนักเรียน คือเชือกจากรูปเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่ามีเชือกเส้นที่หนึ่ง ซึ่งมีขนาดโตกว่าเชือกเส้นที่สองซึ่งเชือกเส้นที่หนึ่งนี้มีคลื่นตกกระทบ นะคะวิ่งมามาเจอกับรอยต่อ ซึ่ง ถ้าให้นักเรียนดูว่าคลื่นตกกระทบกับคลื่นสะท้อนเนี่ยมันอยู่ในตัวกลางเดียวกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอัตราเร็วของคลื่นตกกระทบนะคะก็จะต้อง เท่ากับคลื่นสะท้อน ใช่ไหมคะเท่ากับ คลื่นสะท้อน แต่เมื่ออพอผ่านรอยต่อแล้วนะคะ คลื่นก็จะวิ่งผ่านมาที่เชือกเส้นที่สองคราวนี้ขนาดของเส้นเชือกหรือ เอ่อความหนาแน่นเชิงเส้นเนี่ยจะมีผลและซึ่งพอเชือกที่มีความหนาแน่นเชิงเส้นน้อยกว่า ก็จะทำให้มีอัตราเร็ว มากกว่าซึ่งก็จะทำให้ อัตราเร็วของคลื่นที่วิ่งผ่านมาในเชือกเส้นที่สองหรือเราเรียกว่าคลื่นหักเหเนี่ย มีขนาดมากกว่าของทั้งคลื่นตกกระทบและคลื่นสะท้อนซึ่งมีอัตราเร็วเท่ากัน ค่ะสำหรับ กรณีข้อขอไข่นะคะจะมีเชือกหนึ่งเชือกเส้นที่หนึ่งนะคะซึ่งมีขนาดเล็กกว่าเชือกเส้นที่สอง
ก็คือมีความหนาแน่นเชิงความยาว น้อยกว่านะครับ
ค่ะมี ซึ่งจากเชือกเส้นที่หนึ่งเนี่ยมีคลื่นตกกระทบวิ่งมา เจอกันกับรอยต่อซึ่งพอเจอกับรอยต่อปุ๊บก็จะมีคลื่นสะท้อน วิ่งกลับไปยังเชือกเส้นที่หนึ่งและก็จะมีคลื่นหักเห ส่วนหนึ่ง
ผ่านไปผ่านไปฮะ
วิ่งมาวิ่งผ่าน ผ่านไปนะคะมายังเชือกเส้นที่สอง ซึ่งคลื่นตกกระทบนะคะกับคลื่นสะท้อนในเชือกเส้นที่หนึ่งเนี้ย ก็จะมีขนาดเท่ากันถูกไหมคะเพราะมัน
ก็คืออัตราเร็วเท่ากันนะครับ
ใช่ค่ะมี มีอัตราเร็วเท่ากันอยู่ในตัวกลางเดียวกันแต่ว่าตรงนี้ความหนาแน่นเชิงเส้นของเขาเนี่ยมันน้อยกว่าทำให้คลื่นวิ่งได้เร็วกว่า
เร็วกว่า
ค่ะดังนั้นเชือกที่วิ่งผ่านรอยต่อไปเป็นคลื่นหักเหไปสู่ตัวกลางเชือกเส้นที่สองเนี่ยก็จะมีอัตราเร็วที่น้อยกว่าเชือกเส้นที่หนึ่ง ดังนั้นนะคะคลื่นตกกระทบ และคลื่นสะท้อนจะมีอัตราเร็วเท่ากันและมี อัตราเร็วมากกว่า คลื่นที่วิ่งไปคลื่นหักเหในเชือกเส้นที่สองค่ะ
และนี่ก็คือการฝึกคิดนะฝึกทักษะนะครับทดสอบความเข้าใจหลังจากที่นักเรียนผ่าน บทของคลื่นมายาวนานนะครับเนี่ย คลื่นก็จะเป็นเรื่องหนึ่งเรื่องเรื่องหนึ่งของวิชาฟิสิกส์นะครับที่มีความซับซ้อนนะฮะมีความเรียก complicate นะครับเป็นเรื่องของ abstract พอสมควรนะครับแต่ว่าถ้านักเรียนไม่ ตัดความสนใจไปแล้วก็พยายามสนใจอย่างต่อเนื่องนะครับพยายามที่จะเข้าใจนะครับก็ไม่มีอะไรที่ยากเกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้นะครับ คลื่นเป็นสิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวัน นะครับเราใช้ประโยชน์จากคลื่นต่อไปเป็นบทแสงบทเสียงซึ่งก็คือเป็นสิ่งที่เราใช้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นการเข้าใจธรรมชาติการเข้าใจสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์ของคลื่นมันก็ทำให้เราใช้ประโยชน์ได้อย่างถูกต้องนะครับแล้วก็เดินไปกับคลื่นอย่างสนุกสนานนะโดยเฉพาะคลื่นน้ำในทะเลครับนะ
ค่ะ
เราสามารถที่จะไปสนุกได้หลายรูปแบบด้วยกัน ก็ฝากนักเรียนทบทวนนะครับทบทวนบทเรียนเพื่อที่จะทำให้คลื่นอยู่กับเราไปนานๆครับ